นะคะ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจแล้วก็ทำให้คนพัทยาเขายิ้มกันแก้มปริทีเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเตรียมที่จะรับนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ ที่จะบินมาจากจีนแล้วก็ลงที่อู่ตะเภาของเรานะคะ ตอนนี้ยอดนักท่องเที่ยวนะคะ พุ่งไปแล้วค่ะ เพราะว่าไทยเองก็เปิดประเทศทำให้ต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้มากมากยิ่งขึ้น นางสาวอโนมาวงใหญ่นะคะผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาบอกว่าช่วงนี้นะคะที่พัทยาค่อนข้างที่จะคึกมากเลยทีเดียว เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาตินะคะเดินทางมาทั้งมาแบบคนเดียวมาแบบครอบครัว แล้วก็ยังมีแบบว่าประเภทมาประชุมสัมมนาด้วยนะคะหลังจากที่ไทยเราเองก็มีการเปิดประเทศมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาและในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของไทยด้วยเพราะว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นนักท่องเที่ยวจากรัสเซีย อินเดีย อินโดนีเซียก็เดินทางเข้ามาที่พัทยา รวมไปถึงชาวจีนเองค่ะที่หลายคนผู้ประกอบการในหลายๆพื้นที่เขารอคอย
ครับ
คนกลุ่มนี้แหละค่ะที่จะเดินทางเข้ามา ซึ่งเริ่มจาก เอฟ ไอ ที นะคะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเองแบบส่วนตัว มาแบบครอบครัว ตอนนี้นะคะนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาจองที่พักในเมืองพัทยาแล้วซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะก็จะมีไฟล์นะคะจาก ประเทศจีนเข้ามายังประเทศไทยมาลงที่สนามบินอู่ตะเภารวมไปถึงที่สุวรรณภูมิหลังจากที่ได้พูดคุยกันกับผู้ประกอบการโรงแรมนะคะพบว่ามีการจองห้องพักเข้ามาต่อเนื่องหลังจากนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาหลังจากที่ไม่ได้มีการเปิดประเทศมานานนะคะนักท่องเที่ยวจีนเองก็ชื่นชอบเมืองไทยชื่นชอบพัทยาแล้วก็เดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่อินเดียนะคะได้มีการยกเลิก อาร์ ที พี ซี อาร์ รวมไปถึงเรื่องของการประกันถ้าหากว่าประเทศไทยนะคะมีการยกเลิกก็อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวชาวอินเดียเข้ามาไทยเพิ่มขึ้นตอนนี้ตัวเลขนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาที่เมืองพัทยาถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าจะไล่เลียงประเทศที่เข้ามาก็คืออันดับหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นรัสเซียตามมาด้วยอินเดียเกาหลีใต้เวียดนามแล้วก็จีนจีนเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนี้เขาเริ่มที่จะสามารถออกมาได้เรื่องของการทำเอกสารต่างๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวภายหลังนี้อาจจะมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
พัทยาของเราก็ยังถือนับได้ว่ายังคึกคักอยู่นะคะด้วยนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะคะ แน่นอนว่าคนไทยเราเนี่ยก็ยังเดินทางมาต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่ากลุ่มประชุมสัมมนาหรืออะไรแล้วแต่ขณะเดียวกัน เริ่มเปิดประเทศเต็มที่แล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ทยอยกันเข้ามาอย่างอย่างหน้าหน้าไฮที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวเต็มพัทยาของเราโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากรัสเซียนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีอินเดียนะคะแล้วก็เกาหลีเวียดนาม อินโดนีเซียนะคะซึ่งอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวหลักๆที่เข้ามาในพื้นที่พัทยาของเรานะคะขณะเดียวกันเนี่ยจีนเริ่มเปิดประเทศแล้วในอย่างเช่นเขาเริ่มเปิดเมื่อวันที่แปดมกราคมนะคะแต่ว่าเริ่มให้มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ได้ภายในเมื่อเดือนเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย จีนเรานะก็ทยอยมานะคะมาอาจจะเริ่มที่ เอฟ ไอ ที ก่อนคือนักท่องเที่ยวมาเองเป็นเป็นเป็นครอบครัวเป็นเดี่ยวๆแต่ว่า มีแนวโน้มจากการที่คุยกับผู้ประกอบการโรงแรมหรือต่างๆเนี่ยก็มีเริ่มมีการบุ๊กของบริษัทนำเที่ยวแล้วเป็นซีรีส์เข้ามานะคะ